วันนี้เอกจะมาเล่าถึงขั้นตอนของการส่งกระเป๋ากลับไปซ่อมที่ปารีสกันฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BagBoy Channel เช่นเคยนะฮะ แล้วก็กลับมาพบกับเอกเช่นเคยใน EP นี้นะครับผม เรื่องราวของ EP นี้นะครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนก็มีสอบถามเข้ามาหาเอกกันนะฮะ ทั้งทางคอมเมนต์ใต้ YouTube นะฮะ หรือแม้กระทั่ง direct message ไปถามเอกใน Instagram นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ follow เอกใน Instagram ก็สามารถกด request เข้ามาได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ติดตามกันในมุมอื่นนะฮะ มีคอนเทนต์ในลักษณะอื่นๆ ที่ไม่ใช่วิดีโอแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่ต้นคลิปบอกไว้เลยนะครับ เป็นเรื่องของการส่งกระเป๋าเนี่ยกลับไปซ่อมที่ปารีสนะครับ ซึ่งการกลับไปซ่อมเนี่ยก็เกิดขึ้นในหลายกรณีนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง 2 ตัวอย่างกับ 2 ใบข้างๆเอกตรงนี้นั่นเอง แต่ก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหานะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับ BagBoy Channel นะครับ ช่วยกดให้เอกด้วยนะฮะ โดยการกดตรงนี้เลยครับผม แล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆ เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไปเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะฮะ เรื่องของการส่งกระเป๋ากลับไปซ่อมที่ปารีสนะฮะ จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกค้า แอร์เมส ทุกคนสามารถทำได้นะฮะ เพราะว่าสินค้าเขาเนี่ยแน่นอนมีราคาค่อนข้างสูงนะฮะ เขาก็ต้องมี after sale service หรือว่าบริการหลังการขายที่เป็นเลิศแน่นอนนะฮะ นั่นแปลว่าเขาจะดูแลกระเป๋าของเขาตลอดอายุการใช้งาน โดยที่เพื่อนๆน่าจะทราบนะฮะว่าบริเวณด้านในของกระเป๋า เขาจะมีสแตมป์ลักษณะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งบ่งบอกไว้ว่ากระเป๋านั้นนะถูกผลิตโดยช่างฝีมือคนไหนในช่วงปีไหนเป็นต้นนะฮะ แล้วเขาก็จะมีโค้ดของเขามากมายทำให้เขาเนี่ยสามารถ authenticate หรือว่ารู้ได้ว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า แล้วก็ถูกทำขึ้นโดยใคร เพื่อให้ช่างคนเดิมนะฮะรับผิดชอบในการซ่อมแซมกระเป๋าให้ออกมาดีที่สุดนั่นเองครับผม ที่ก่อนที่จะส่งไปซ่อมนะฮะ เอกมีเรื่องราวน่ารู้ 3 ข้อนะฮะที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าก่อนจะส่งกระเป๋าเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรก่อน อย่างแรกเลยเราจะต้องมั่นใจนะฮะว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยเป็นของแท้นะครับผมเพราะอะไร เพราะว่าขั้นตอนของการส่งกระเป๋าเข้าไปเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเขาจะรีบส่งไปที่ปารีสเลยเพื่อจัดการซ่อมนะแต่ว่าหน้างานที่ร้านที่รับของเนี่ยเขาจะมีการเช็คด้วยนะครับว่ากระเป๋านั้นนะเป็นของจริงหรือเปล่านะโดยที่เขาจะมีวิธีการดูอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะดูออกว่า แม้จะเหมือนขนาดไหน ปลอมได้เนียนขนาดไหนนะฮะ ถ้าไม่ใช่ของแท้นะฮะแล้วส่งเข้าไปเนี่ย บาง shop นะฮะถ้าใจดีหน่อยเนี่ยเขาก็จะเดินมาบอกนะครับ จากที่เอกมีติดตามยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะฮะคุณเอ็ดนะฮะหรือว่าช่อง Eddie Voyage 365 นะฮะเพื่อนๆก็ไปติดตามกันได้นะครับผมคุณเอ็ดเนี่ยเคยแชร์ไว้ว่าที่เยอรมันเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยจะเอากระเป๋าเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็กลับมาบอกเรานะในแง่ที่ว่าถ้าเป็นของจริงเนี่ยเขาก็จะรับส่งซ่อมให้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาก็จะเดินกลับมาแล้วก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะรับเข้าระบบในการซ่อมได้นะฮะซึ่งเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งนะฮะที่เราสามารถเอากระเป๋าไปเช็คได้ที่ shop แต่เพื่อนๆต้องระวังนะฮะเพราะไม่ใช่ทุก shop ในโลกนี้นะฮะที่มีนโยบายแบบนี้ เท่าที่เอกทราบนะฮะที่ปารีสเนี่ยเขาจะมีนโยบายที่ค่อนข้างน่ากลัวกว่า เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่ากระเป๋าเนี่ยไม่ใช่ของแท้นะฮะเขาจะแค่ไม่ได้เดินเอามาคืนเราแล้วบอกว่าไม่รับนะฮะแต่เขาจะยึดไปเลยนะฮะ
ยึด เอาไปเลยนะ
นะฮะก็คือยึดเอาไปเพื่อทำลายเลย นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์นะฮะว่าของที่เราได้มาเป็นมือสองหรือว่าไปได้มาจาก reseller คนไหนเนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่า ไม่ชัวร์จริงๆ แล้วเอาเข้าไปสปาที่ปารีสนะฮะ มีสิทธิ์โดนยึดเลยนะครับ นั่นคือข้อแรกที่จะต้องรู้เลยนะฮะส่วนข้อที่ 2 ที่จะต้องรู้นะฮะก็คือว่าเรื่องของระยะเวลานะฮะระยะเวลาในการซ่อมเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับลักษณะของการซ่อมด้วยนะฮะบางอย่างที่ซ่อมไม่เยอะอย่างเช่นการเปลี่ยนอะไหล่นะฮะเอกจะแชร์ให้ฟังจากประสบการณ์เอกนะฮะเอกเคยนำกระเป๋าที่อะไหล่มีปัญหาเป็น defect นะฮะกลับเข้าไปซ่อมที่ลอนดอนนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีอะไหล่สำรองอยู่ที่สาขาหลักที่ลอนดอน New Bond Street เรียบร้อยนะฮะแล้วเขาก็ใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะฮะเอกเอากระเป๋าเข้าไปทิ้งไว้บ่ายวันจันทร์นะฮะวันอังคารเขาก็แจ้งเอกแล้วนะฮะว่าสามารถกลับเข้าไปรับกระเป๋าได้แล้วฮาร์ดแวร์ก็ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยเคสแบบนี้นะฮะก็เป็นเคสที่อาจจะใช้เวลาน้อยนะฮะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแบบง่ายๆ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหนังหรือว่าการเย็บเป็นต้นนะฮะแต่ในเคสที่อาจจะต้องทำรื้อหนังใหม่นะฮะมีการเปลี่ยนหูเปลี่ยนสายอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะก็จะใช้เวลานานมากขึ้นนะฮะแต่จากประสบการณ์เอกนะครับการส่งที่ปารีสหรือว่าที่ในยุโรปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนนะฮะอย่างที่3นะฮะเรื่องของราคาในการซ่อมนะฮะแน่นอนนะครับมันขึ้นอยู่กับ condition แล้วก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรา request ว่าเราจะซ่อมอะไรบ้าง โดยค่าใช้จ่ายหลักๆนะฮะเขาจะมีส่วนงานที่เราซ่อมนะอย่างเช่นสมมติเราจะเปลี่ยนหูหรือเปลี่ยนสายด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนที่2นะฮะเป็นส่วนการทำความสะอาดกระเป๋า ซึ่งเขาจะชาร์จมาอยู่แล้วในการทำสปากระเป๋า หรือว่าในการซ่อมกระเป๋าทุกกรณีครับผม ส่วนขั้นตอนของการส่งหลังจากที่เรา make sure แล้วว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นของแท้เขาไปเช็คเรียบร้อยแล้วนะ ทางเซลล์เนี่ยเขาก็จะมี ระบบในการรับของซ่อมเนี่ยนะฮะเขาก็จะหยิบกระเป๋าเราเนี่ยมาถ่ายทุกมุมเลยนะฮะถ่ายข้างหน้าข้างๆข้างหลังด้านในด้านก้นของกระเป๋าเนี่ยนะฮะทุกมุมเนี่ยเข้าไปในระบบของเขานะครับแล้วเขาก็จะกรอกรายละเอียดนะฮะว่าเราต้องการที่จะซ่อมในส่วนไหนส่วนไหนบ้างนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีฟอร์มให้เราเซ็นนะครับเพื่อที่จะยินยอมยอมรับ terms แล้วก็ condition ในการซ่อมของเขานั่นเองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลา 1-2 อาทิตย์นะก็จะมีอีเมล quotation มาแจ้งงบประมาณในการซ่อมนั่นเองครับ ถ้าเราตกลงเนี่ยเราก็สามารถที่จะ reply mail กลับไปว่าเราตกลงในการซ่อมนะฮะเขาก็จะดำเนินการซ่อมให้เราได้นั่นเองครับผม เรามาดูกันถึงตัวอย่างของ 2 เคส 2 ใบนี้กันเลยนะฮะว่าเอกได้ซ่อมอะไรและเอกจะมาแชร์ว่าเอกเสียค่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะฮะ ก็เริ่มจากใบนี้เลยนะครับกระเป๋าใบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจำได้เอกเคยแชร์แล้วใบนี้เป็นวินเทจนะฮะซึ่งอายุเนี่ยปีเดียวกันกับปีที่เอกเกิดเลยนะฮะ 36 ปีแล้วนะฮะใบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าก็มีอายุที่ค่อนข้างมากแล้วนะฮะทำให้มีร่องรอยการใช้งานที่ค่อนข้างหนักหนาพอสมควรนะฮะเอกก็เอาไปเปลี่ยนแบบ overhaul เลยนะครับเปลี่ยนอะไรบ้างเรามาดูนะฮะกระเป๋าใบนี้นะฮะแรกเริ่มเดิมทีนะฮะบริเวณหูกระเป๋าที่เป็นฮาร์ดแวร์ตรงนี้นะฮะเดิมทีเขาจะไม่มีห่วง second ring ตรงนี้นะครับผมเขาจะมีแค่บริเวณข้างหน้าตรงนี้แค่ห่วงเดียวนะฮะเพื่อเป็น carry อย่างเดียวนะครับผมกระเป๋าใบนี้เนี่ยตรงบริเวณหนังที่เชื่อมระหว่าง handle กับตัวกระเป๋าตรงช่วงนี้ครับปริแล้วก็ขาดไปบางส่วนแล้วนะฮะเอกเปลี่ยนไอ้ตรงบริเวณตรงนี้ครับตรง จุดเชื่อมหูกระเป๋ากับตัวกระเป๋าตรงนี้นะฮะตรงฐานตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนหูทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าอันเก่าของเอกเนี่ยหูเขาจะแบบเก่าเยินมากแล้วก็พับแบบพับหน้าพับหลังเนี้ยได้แล้วนะครับผมเป็นหนังชิ้นใหม่นะฮะเย็บใหม่แล้วก็อะไหล่ตรงนี้ไหนๆก็เปลี่ยนเอกก็เลยขอเขาเปลี่ยนเป็นแบบ2แง่งแบบนี้นะฮะเพื่อให้เราสามารถที่จะสะพายกับ สายสะพายได้เหมือนกับ Kelly ยุคใหม่ๆนั่นเองนะฮะนอกเหนือจากนั้นนะฮะใบนี้เนี่ยที่เอกเปลี่ยนอีกนะฮะก็คือ strap นะครับผม strap ตรงนี้นะฮะเนื่องจาก strap อันนี้ของเก่านะฮะบริเวณตรงช่วงรอยพับตรงช่วงนี้นะฮะด้านในตรงเนี้ยเขาจะมีรอยย่นสูงมากนะฮะเป็นรอยย่นแล้วหนังก็จะค่อนข้างแห้งแล้วก็แตกพอสมควรนะฮะซึ่งใช้ไปนานๆเนี่ยมันมีสิทธิ์ค่อยๆขาดได้นะฮะทางเวิร์กช็อปเขาก็แนะนำมาว่าให้เปลี่ยนสายตรงนี้ไปด้วยนะฮะและก็ให้เปลี่ยนพวกฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะฮะก็คือไอตัวแผ่นปิดด้านหน้าของสายคาดนะฮะรวมไปถึงเจ้า turn lock ตรงนี้นะฮะก็ ให้เปลี่ยนใหม่เพราะอันเก่าเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทราบว่าถ้าใช้ไปนานๆนะฮะไอตัว turn lock ตัวนี้เวลามันหมุนเนี่ยมันจะหมุนฟรีเลยนะฮะมันจะหมุนง่ายมากแต่ว่าถ้าของใหม่เนี่ยเขาจะมีความฝืดในการหมุนอยู่นะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเอกจะมาแชร์ค่าใช้จ่ายให้ฟังว่าโดนอะไรไปบ้างนะฮะแต่ความน่าสนใจนะฮะก็คือการเปลี่ยน strap ตรงนี้นะฮะ เขาเปลี่ยนหนังไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้วก็เย็บตรงด้านหลังตรงนี้ใหม่หมดเลยนะฮะ เพื่อนๆทราบไหมฮะว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนนะครับผม แต่ว่าเจ้าสแตมป์ที่เคยบอกปีในการผลิตของกระเป๋าใบนี้นะฮะ ยังเป็นสแตมป์เดิมเหมือนกับ original นะครับ คือแม้ว่ากระเป๋านะครับจะถูกนำมาซ่อมในปีปัจจุบันนะฮะ แต่เขาจะยังคงสแตมป์ไว้ให้เหมือนกับปีที่มันผลิตนะฮะ เพื่อจะเป็น reference ว่าจริงๆ แล้วกระเป๋าเนี้ยมีอายุเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวก blind stamp ทั้งหมดนะอย่างใบนี้นะฮะเป็นใบ stamp O วงกลมนะฮะ ซึ่งเขาก็ยังอยู่แบบเดิมรวมถึง Craftsman stamp นะครับ ก็ยังเป็น stamp เดิมอยู่เหมือนกับ Original เลยนะฮะนี่ก็อย่างที่2นะฮะคือการเปลี่ยนในส่วนของหนังทั้งหมดเนี่ยนะฮะทางโรงงานนะฮะแจ้งเอกไว้ว่าหนังเนี่ยมันเกิดจากหนังคนละล็อตกันนะเขาจะพยายามเทียบหนังที่สีใกล้เคียงมากที่สุดนะฮะเพื่อมาประกอบกับใบเก่าของเอกนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองดูกันชัดๆเนี่ย บริเวณตรงสายคาดตรงนี้นะฮะแม้ว่าสีจะเนียนมากมันก็จะยังมีความเงาหรือว่าเฉดสีที่มันอาจจะอยู่ต่างนิดหน่อยนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะพยายามเลือกที่ใกล้ที่สุดนะฮะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะๆนะครับด้วยความที่หนังก็เป็นหนังคนละล็อตกันสีก็เป็นสีที่ฟอกกันคนละล็อตกันตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่สีอาจจะไม่ตรงกันพอดี เรามาดูถึงเรื่องของราคากันเลยดีกว่า อย่างกระเป๋าใบนี้นะฮะใบเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูราคาแล้วกันว่ารวมกันทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ 1,700 ยูโรนั่นเองนะครับ 1,700 ยูโรเนี่ยก็เป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 60,000 บาทนะครับโดยที่ 60,000 บาทเนี่ยมาจากอะไรนะครับบริเวณหูนะครับเปลี่ยนหนังทั้งหมดนะฮะแล้วก็เย็บทั้งหมดเชื่อมกับกระเป๋าใหม่เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทครับผมบริเวณ turn lock นะฮะก็คืออะไหล่ตรงกลางตรงนี้นะครับที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดตรงนี้นะฮะ 5,000 บาทนะครับผมแล้วก็สายสองข้างตรงนี้นะฮะที่เปลี่ยนใหม่นะฮะเขาชาร์จมาที่ 11,000 บาทนะฮะแล้วก็ไอ้เจ้า plaque หรือว่าโลหะที่ปิดสายตรงนี้เขาเขียนว่าฟรีนะฮะเขาก็คงจะเมตตาเอกเนาะก็เลยไม่ได้คิดราคาตรงนี้นะครับผมลอง stitching นะฮะซึ่งเย็บกระเป๋าทั้งหมดนะฮะในการประกอบกับนะครับเพราะว่าเขาจะต้องรื้อกระเป๋าออกมาใหม่ ในการที่จะดึงชิ้นส่วนเก่าออกแล้วก็ดึงกลับไปใหม่นะฮะการเย็บเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 3,500 บาทนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนสุดท้ายนะฮะก็คือ nettoyage หรือว่าการ cleaning นั่นเองนะฮะการทำความสะอาดกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 8,500 บาทนะฮะซึ่งเอกแอบคิดว่าไอ้ตรงส่วนสุดท้ายเนี่ยมันแบบ แพงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่เขาต้องคิดอยู่แล้วนะครับในการทำสปากระเป๋านั่นเองครับผมก็ทั้งหมดก็เสียไปประมาณ 60,000 นะฮะถ้าถามว่าคุ้มไหมเอกก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงไปนิดนึงนะฮะสำหรับการทำสปากระเป๋าครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ว่า เมื่อพิจารณาในสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ อย่างเช่นการเปลี่ยนหูหรือว่าเปลี่ยนสายคาดข้างหน้าทั้งหมด แล้วก็อะไหล่นะฮะ ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้เอกไม่สามารถไปซ่อมข้างนอกได้นะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะไปหาช่างข้างนอกทำเนี่ย หนังเอยหรือว่าลักษณะการเย็บโน้ตฮาวทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ มันก็ไม่สามารถทดแทนกันได้ ถามว่าแพงไหมก็แพงนะฮะ เพราะว่า 60,000 บาทเนี่ยก็เทียบเป็น 1 ใน 4 ของราคากระเป๋าที่ได้จาก shop แล้วนะฮะ เหมือนกับว่าเราจ่ายเงินถึง 1 ใน 4 เนี่ย แต่ได้แค่การซ่อมไม่ได้เยอะมากนะ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูง แต่ก็เป็น service ที่ เราจำเป็นต้องทำนั่นเองนะฮะ มาสู่เคสที่ 2 กันเลยนะฮะ เคสที่2เนี่ยจะเป็นใบนี้นะครับ ก็คือโอโคคัวนั่นเองนะครับผม ใบนี้เนี่ยเอกไม่ได้ซ่อมเยอะเท่ากับใบที่แล้วนะครับ เพราะใบนี้มีการเปลี่ยนเพียงแค่เจ้าอะไหล่นะครับ ทั้งหมด 5 ชิ้นก็คือแผ่นปิดสายคาด2ชิ้นตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีตัวที่คาดสายด้านข้าง 2 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเจ้า turn lock ตรงกลางนะฮะ สาเหตุที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ากระเป๋าใบนี้นะฮะก็ถือเป็นวินเทจเหมือนกันนะครับสแตมป์คือเขาเป็น A Square นะฮะ A Square เนี่ยก็ประมาณปี 1997 นะฮะ ก็ถือว่ามีอายุ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ก็อายุเขาก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ ไอ้พวกเจ้าอะไหล่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะเขาก็คล้ำดำเมี่ยมไปหมดนะฮะ เอกจะขึ้นภาพให้ดูประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นภาพก่อนที่จะไปเปลี่ยน ซึ่งเอกนะฮะก็เคยลองเอาผ้าเช็ดโลหะนะฮะลองเช็ดลองทำความสะอาดด้วยตัวเองนะฮะ ก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้น แต่ก็ดีไม่เหมือนกับของใหม่แบบนี้นะแม้จะดีขึ้นแล้วนะฮะ เวลาไม่นานเนี่ยก็กลับมาคล้ำอีกนะฮะ ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่แบบ 100%นะครับ เอกก็เลยตัดสินใจเอาเจ้าโอครัวใบนี้ส่งเข้า shop นะฮะที่ลอนดอนแล้วก็เอาไปเปลี่ยนอะไหล่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะฮะส่วนบนนะฮะก็คือส่วนของการเปลี่ยนอะไหล่นะฮะเขาจะชาร์จอยู่ที่ 335 ปอนด์นะฮะแล้วก็ส่วนล่างนะฮะคือเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยจะชาร์จมาอยู่ที่ 215 ปอนด์นั่นเองนะครับ ตัวอะไหล่ตรงนี้ก็คิดคร่าวๆเนี่ยประมาณ 12,000 บาทนะครับผมซึ่งถามว่าแพงไหมก็ตกชิ้นละประมาณ 3,000 นะฮะก็แพงนะฮะแต่ว่าแน่นอนมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถไปซื้อข้างนอกได้เองนะฮะไม่สามารถไปหาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องง้อทางผู้ผลิตเขาเท่านั้นนะฮะก็ได้กลับมาเป็นอะไหล่ที่แบบใหม่วิ่งเลยนะฮะแล้วก็ เขาก็จะมีพวก protective film นะฮะพวกฟิล์มอะไรเนี่ยปิดมาตั้งแต่แรกให้เราเลยนะครับ แต่เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อกระเป๋ามาอาจจะเป็นกระเป๋า reseller นะฮะ เป็นกระเป๋าที่ซื้อมาอีกทีหนึ่งไม่ได้ได้มาจาก shop เองนะฮะ หรือว่าแม้กระทั่งว่าได้มาจาก shop แต่อาจจะได้มาจากเมืองนอกนะฮะ แล้วจะส่งเข้า shop ไทยเพื่อให้เขาส่งกลับไปปารีส อันนี้ก็จะยากนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเอกเคยสอบถามไปที่ทาง shop ไทยนะฮะ ทาง shop ไทยจะไม่รับกระเป๋าที่ไม่ได้ซื้อจาก shop ไทยโดยตรงนะฮะเขาให้เหตุผลเรื่องของการส่งออกแล้วก็นำเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะจะมีปัญหาเรื่องเอกสาร ซึ่ง ในความจริงเอกก็ไม่แน่ใจว่านั่นเป็นแค่ excuse หรือว่าข้ออ้างหรือเปล่านะฮะแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็รับนะฮะอย่างเช่นบางใบเนี่ยเอกไม่ได้ซื้อจากช็อปอังกฤษด้วยซ้ำแต่เอกก็ไปส่งที่อังกฤษเขาก็ยอมรับแล้วก็ส่งไปที่ปารีสให้เป็นต้นนะฮะก็ถ้า make sure จริงๆเรามั่นใจว่ากระเป๋าเราของแท้แน่นอนเนี่ยเราได้มีโอกาสไปปารีสหรือว่ามีใครไปเนี่ยส่งไปซ่อมที่ปารีสเนี่ยจะเร็วที่สุดแล้วก็ชัวร์ที่สุดนั่นเองครับผมเอาละฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เอกอยากจะมาแชร์ในวันนี้เกี่ยวกับการส่งกระเป๋าไปซ่อมแล้วก็ทำสปานั่นเองนะครับเพื่อนๆล่ะฮะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำสปาของ แอร์เมส อย่างไรบ้างมาแชร์ให้เอกแล้วก็เพื่อนๆฟังกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เอกหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลในส่วนตรงนี้อยู่นะฮะเช่นเคยนะฮะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอกแล้วก็ BagBoy Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ